ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ The One นะคะ มีรถดีๆมานำเสนอกับพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ รถก็แดงนะคะ สภาพนี่อยากจะบอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเหมือนกันเลยค่ะ คันนี้วิ่งน้อยมากๆ วิ่งเพียงแค่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง คุณได้ตัวท็อปของ เอช อาร์ วี นะคะ ตัว e:HEV ด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่าคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไมล์น้อยที่สุดในตลาดของ เอช อาร์ วี ณ ตอนนี้แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสอง ค่ะ เจ้าของเดิมเป็นต่างชาตินะคะ รถเจ้าของเดียวรถบ้านแท้ๆเลย สีเดิมทุกจุดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ชุดแต่งมาให้แล้วนี่สวยหล่อมากๆเลย เป็นชุดแต่งโมดูโลนะคะนี่พี่ดูสิ อ่าติดมาจาก Honda เลยนะคะ Lane Watch มองด้านซ้ายก็มีมาให้แล้วอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันค่ะ นี่พี่ๆดูสิ ใหม่ไม่ใหม่สติกเกอร์นะคะ เจ้าของเดิมไม่แกะออกเลย โอ้โหนางฟ้าชัดๆอ่ะนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสลับกับด้ายแดง แล้วก็เป็นเบาะหนังรูนะคะ สภาพสวยจริงคันนี้อ่ะมาดูด้านหลังกันค่ะ นี่ ด้านหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ มีแอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ พร้อมรูชาร์จแบตตรงนู้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ก็สามารถแกะเอาออกมาได้นะคะ จะเป็นแบบเหมือนแบบเอ่อซันรูฟอีกทีหนึ่งอ่ะมาดูด้านหลังกัน นี่ อาร์ เอส e:HEV นะคะบ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปแน่นอนค่ะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถเตะเปิดปิดได้ เห็นไหมนี่เบาะนะคะสามารถพับได้ค่ะ ตัวนี้เรามีถาดนะคะ เก็บของมาให้ด้วยอ่ากันรอยกันเลอะนะคะไป เนี่ยจะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะคะ ตัวรถเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็หลังคาเป็นสีดำตัวนี้นะคะ สีดั้งเดิม original ของศูนย์ Honda เลยอ่ะดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะพี่ๆเบาะคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ นี่ฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ ปิด ฝาท้ายเปิดฝาท้ายก็สามารถกดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มกด Lane Watch นี่ที่แสดงผลด้านซ้ายตรงนู้นนะคะ มัลติฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้ดูสิการแจ้งออกนอกเลนนะคะ Cruise Control มีเพิ่มเสียงลดเสียงมี Paddle Shift ก็มีมาให้ค่ะพี่ๆดูสิ จอวิทยุเดิมโรงงานนะคะ โหใหม่มากๆ นี่เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้ว นี่ปรับโหมดนะคะ ปรับได้นะสามโหมดนะคะ Sport Normal Eco เลขไมล์ตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดพัน สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเอง ไม่ทราบว่ากล้องโฟกัสไหม
ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส
ไม่โฟกัสอีกนะคะ อ่ะ นี่ เลขไมล์ นะคะ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กิโล ออกห้างป้ายแดงนะคะ คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าทางเดอะวันนะคะทำราคาโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ให้สำหรับพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับรถปี ยี่สิบสอง นะคะ ได้ตัวท็อปไมล์น้อยที่สุดในตลาดของ เอช อาร์ วี แล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหารถรุ่นนี้อยู่รับรองไม่มีผิดหวังเลยค่ะนะคะ ซื้อสดมีเล่มครบพร้อมโอนนะคะ เครดิตดีก็จะได้เต็มฟรีดาวน์เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวทางเปิ้ลนะคะ จะทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ทางด้านล่างนะคะ